อีกเครื่องป้องกันหนึ่งตอนขี่บิ๊กไบค์นะ อันนี้พูดถึงตอนออกทริปนะ ออกทริปไกลๆหลายร้อยโลอะไรเงี้ย นี่เลย เห็นบอกว่าเนี่ย เนี่ยเอาไว้อุดหู เนี่ยใส่อุดหู ก็คือใส่ ใส่ก่อนใส่โม่ง ก็ใส่หมวก เนี่ย อุดหู เพื่ออะไรรู้ไหม คือตอนขี่ ถ้าขี่เบาๆขี่ในเมืองอะ ไม่ถึงร้อยอะ มัน ไม่มีผลหรอก ไอ้ที่มีผลน่ะ ที่พูดถึงก็คือลมที่มาปะทะ มันจะเหมือน คลื่นความถี่คลื่นหนึ่งอะ มันจะมารบกวนเสียงเรา มันก็เหมือนเสียงดังอะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ มือ คือมัน คล้ายๆเทียบเท่าน้องๆ เหมือนแบบ เหมือนทำงานโรงงานอะไรสักอย่างกับเครื่องจักรอะ แล้วเวลาเครื่องจักรทำงานมันก็มันเสียงดังใช่ไหม เออ มอไซค์คล้ายๆกัน เวลาขี่เร็วๆอะ สมมติยืนพื้นร้อย ยี่ ร้อยสี่สิบเนี่ย เป็นชั่วโมงอะ หลายๆร้อยโลอะ บางที โอ้โห แม่ง สองร้อยกว่าโล ถึงที่หมาย โอ้โห ถอดหมวกมาแม่งวิ่งเลย หรือสังเกตง่ายๆ ออกทริปไกลๆอะ ก่อนนอนอะ โอ้โห พอหลับตานอนไปแม่งเสียงวิ่งยังอยู่ที่หูเลย คือไอเนี่ยมันช่วยได้ เนี่ย ช่วยได้จริง คือมันการถนอมหูนะ ตอนแก่อะ แก่ไปจะได้หูปกติไปถึงตอนแก่ อืม ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ก็มีข้อเสียนะ ถ้าไปทริปเป็นกลุ่มๆอ่ะ จอดไฟแดงคุยกันแม่งก็ บางทีคุยไม่รู้เรื่องมัน มันยังไง มันได้ยิน ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัด มันเบา คือมัน มันก็ไม่ได้ปิดเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ได้ยินนะ มันก็ปิดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ หรือเออประมาณนั้นน่ะ ครึ่งนึงอะ อย่างน้อยครึ่งนึงอะ เนี่ย earplug เขาเรียก earplug นะ สั่งจาก Shopee อ่ะ คู่หนึ่งน่าจะ เจ็ดบาทมั้ง จำไม่ได้อะ สั่งมาเถอะ คือ ออกทริปอ่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะ ออกทริปกับกลุ่ม ไปเป็นกลุ่มใช่ไหม อ่า ไปห้าคน สิบคน นอนรวมกัน ไอ้ห่าแม่ง คนข้างๆแม่งนอนกรน เออเนี่ย ใช้ประโยชน์ อุดหูแม่งเลย หรือแบบไปนอนเต็นท์ ไอ้ห่าแม่งลมแดง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลมแดง ลมแรง ลมแดง ลมแรง มีเสียงแมลง เสียงนกอะไรก็ไม่รู้ นอนไม่หลับ ไอ้นี่ก็ช่วยได้ เออ เนี่ย สองต่อเลย ลดเสียงลมตอนขี่รถ ลดเสียงกลจากคนข้างๆ อืม ผมใส่ประจำนะเนี่ย ประมาณนี้แหละ แชร์ประสบการณ์